ช่วยช่วยช่วยเอาดิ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 ดิดิเอามันเอา ผมฟาดแล้วผมฟาดแล้วทุกคนผมฟาดแล้ว สวยงาม เก็บมันให้หมด เก็บครับเก็บให้หมดเก็บให้หมดเก็บให้หมดสวยงามครับเก็บหมดครับ กราบสวัสดีชาว ROV ทุกคนนะครับผม ตอนนี้เราอยู่กับช่อง Tamheha นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ลงแรงกันอยู่นะครับผมเราอยู่แดง ไดมอนด์นะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ลงสนามแล้ว เดี๋ยวเราจะเป็นออกของฟาร์มนะครับ เราไปฟาร์มก่อน มาดูแมตช์นี้กันว่าใครจะชนะ เดี๋ยวก็มาหูเดี๋ยวเขาเมืองกันเลย เอ้ย ฟาดดาบใส่ใครวะ มาดิ มาดิ มาดิแทงนะเว้ย ฟาดนะเว้ย ช่วยฟาร์มก่อน ชั่วชั่ว ไม่ต้อง เดี๋ยวฟาร์มเอง นี่ ขนาดวะนะ มาโล ฟาร์มก่อน คิสซี่ช่วยหน่อย โยโยอโดอโด ชั่ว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 ตีโคตรเร็วอะ วิ่ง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  เอ้ยเอามัน คิสซี่ไม่เอาไม่เอาเนี่ย จิ้มมันจิ้มมัน เก็บมันตาย สวยงาม จ้วงเอาจ้วงเอานะครับ เฮ้ย เอามันเลย เอามันเลยเอามันเลย โอ้ได้สิตายได้เกือบตายครับ <laughs> แลนนี้เกือบตาย วาร์ปก่อน ไม่ยอมตายหรอก โอ้โหไล่ถึงไหนอะ เจอสับไปแล้วทูเรน ทูเรนทูเรนทูเรน เกือบเมนตาย ชั่ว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  ชั่วชั่วชั่ว ซิลมัน โอ้โหมันเหมาเลนล่างกันเดี๋ยวเลยอะ ตายมั้ง
Let's fight for a better future.
ไปช่วยเลนล่างก่อน
To victory.
ทุกคนต้องไปช่วยเลนล่าง ช่วยช่วยช่วยเอาดิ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 ดิดิเอามันเอามันเอามัน
Rally to me.
เอามันเอามัน โอ้เป็นไงล่ะโดนปะล่ะเจ็บไหมล่ะสะอื้นไหมอะ สะอื้นบ่ล่ะ เดี๋ยวทุกคนรอมันรอมันรอมันอยู่ไหนวะ มาแล้ว เป็นไงล่ะ อุ้ย
Victory is for the bold.
เกือบแล้วผมเกือบแล้ว เก็บมันเก็บมันทุกคน มันมาแล้วมันมาแล้ว ตายเลยครับ มามามาลุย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 
Let's fight for a better future.
โอ้โห เก็บหมดเลยวะเนี่ยเอ้ยเอ้ยกำลังไปกิซี่อย่าเพิ่งเสียไปแล้ว
Dragon Strike!
นี่ก่อน ผมจะตาย เฮ้ยเฮ้ยไอ้ วิ่ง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 เกือบไม่ทันเลยทุกคนเกือบตาย
Taste my spear!
เดี๋ยวลองก่อนแป๊บนึง สวยงาม
Only the righteous will prevail.
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคน ที่ช่วยผมไว้ วิ่งแทบไม่รอดเลยอะเมื่อกี้ เฮ้ยเอาแยะ เอามาเลยปะล่ะ เอาตัวไหนดี
Victory is for the bold.
สับแล้วสับแล้วสับแล้วสับมันสับมัน สวยสวยเอามัน
Taste my spear!
โอ้โหไม่ทันจริงๆว่ะ
Last breath.
จุกกู
Your tower has been destroyed.
ชื่ออะไรวะเนี่ย
For a better future.
มันไม่มาช่วยทุกคนเลยวะ เล่นอย่างนี้ก็แพ้สิครับ ท่านผู้ชม มันเก็บไปแล้วมันเก็บบูมยัง ไงสายเดียวคนเดียว
Your tower has been destroyed.
To victory.
Enemy onslaught. An ally has been defeated.
โอ้โอ้
Enemy bloodbath.
อะไรวะเนี่ยเฮ้ย เกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร เวล8
Advance on the enemy.
แอบแบ็กแล้วแอบแบ็ก เกมไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร
Righteous will prevail.
Your team has destroyed a tower.
มาดูอินเหรอ
Pursue the enemy.
Right!
ไวโอเลตไวโอเลต
Better future. Taste my spear!
จะไปไหนล่ะ
You have defeated an enemy.
ถอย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 
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวผมจะลองประชาดะกับไอ้ เขาชื่ออะไรอะ
Rally to me.
กับตัวเนี้ย
Ultimate.
เฮ้ยผมยังไม่ตาย
To my last breath.
Shut down.
คือต้องหลอกล่อเก็บทีละตัวนะทุกคน ไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้นะ
Your team has destroyed a tower.
ทีมผมก็บุกอย่างเดียวแต่ผมอาศัยหลอย
Retreat!
เฮ้ยใจเย็นนะเว้ยถอยก่อน
Retreat!
คืออยู่ไกลจัดไปช่วยไม่ได้นะ
Only the righteous will prevail.
An enemy has been defeated. Double kill.
Clear minions and slay lane.
You have defeated an enemy.
อุ้ยเกือบตายเลยทุกคน
Your team has destroyed a tower.
Rally to me.
อยู่ไหนวะ ผมนี่เก่งไปทั้งตัวแล้วครับ <laughs> เฮ้ยใจเย็น เก็บมังกรก่อน ผมฟาดแล้วผมฟาดแล้วทุกคนผมฟาดแล้ว สวยงาม เก็บมันให้หมด เก็บครับเก็บให้หมดเก็บให้หมดเก็บให้หมดสวยงามครับเก็บหมดครับ ดันป้อมดันป้อมดันป้อมทุกคน โคตรโหดอะ ทำได้ไงวะเนี่ย คือผมจะไปไล่เก็บตัวบนก่อนนะ เนิร์ดเลยเมื่อกี้เนี่ยผมเนิร์ดเนิร์ดเนิร์ดเลยอะ
Destroyed a tower.
Victory is for the bold.
ไวโอเลตเหรอ ไวโอเลตเหรอไวโอเลตเหรอ ผมต้องไล่เคลียร์ creep ก่อนเนี่ยทุกคนไม่งั้นมันจบยากมากเลย เมื่อกี้ผมเก็บหมดอะ ยังโหดอะเอาละเอาละเอาละ ทุกคนไล่มาไล่มา ทุกคนไล่มาไล่มาไล่เก็บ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  เก็บให้หมด เก็บให้หมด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 สวย สวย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  ทุกคนใจเย็นใจเย็นรอบนี้เราจะเอาให้จบเว้ย เอาให้จบเอาให้จบ มาแล้วมาแล้วเหรอเอาให้จบเอาให้จบ เอาให้จบเอาให้จบ เก็บไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะครับ มาลวดมาเลยมาเลย พร้อมบวกมากอะ ของเต็มจังวะเอามาเต็มแล้ว ไล่คลิปก่อน เดี๋ยวช่วย เก็บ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  เอ้ย โอ้โหเกือบแล้วทุกคนไม่เข้ากันวะ แม่งแบบนี้ยังหนักอะเอาดิเอาดิ เอาดิ โอ้เกมนี้ยังหนักอะหนักหน่วงเลย
Victory is for the bold.
หนักหน่วงอะเกมนี้ ผมกำลังมาช่วย ผมกำลังมาช่วย โอ้ย โอ้โห จังหวะจะตีตัวไหนกู เลือกไม่ถูก รวม
Let's fight for a better future.
ถึงกันแหลกเลยวะเนี่ย โหหนักหน่วงอ่ะหนักก็แหลก หนัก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 เลยอ่ะ หนัก หนัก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  ไล่มัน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  หนักครับหนักหนัก ผมเกือบตายแล้วสวยงามชนะ <laughs> โอ้โหหนัก แมตช์นี้หนักเลยอะ หนักหน่วงหนักหน่วงเลยอะ โอ้โหได้ที่หนึ่งเว้ยได้ที่หนึ่ง เฮ้ยยังเท่อะ
ผมพลาดคือหนักจริงๆ
ยังโหดอะ
ตีกันแหลกละเอียดเลยอะ โอเคครับผม ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจะได้ลงคลิปใหม่ๆให้ทุกคนดูนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ